สวัสดีครับผม บรรยากาศทุ่งนานะครับ อากาศร้อนเนาะ <laughs> กลางคืนอากาศจะหนาว พอตกกลางวันร้อน เดินเล่นตามทุ่งนานะครับผม กลีที่ลุงจันทร์ทำไว้ ปลวกกินหมดแล้วนี่ <laughs> บ้านเจ้าลา ลือกี่ทำผมไปรอเตรเองคือโรละถ่ายไปตราบ มักโลบุญโรย โอ้โลละ400นะเนี่ย
400 ว่าจะได้โล
ดอกอะไรเนาะลืมแล้วเนี่ย อะไรวะสโนน้ำหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ เนี่ย ที่อยู่เธอเอ้ยเขาทำอะไรเนาะ
ทำขนม
ทำขนม กว่าจะได้แต่ละโลเนาะ
อุ่นแล้ว
นี่ โลละ400นะเนี่ย นึกว่าจะละเหยเมื่อมือแต่
นี่ไปไหนนี่บ้านปีขีด
โอ้ มักโลเลย
โซ่ตัวบ้านหอยปีขีด
โอ้แน่โอ้คือแต่จะนี่
ตัวไม่สันรำใจดีฮาละกรอบเนาะ
โอ้ มาไงบ้านมันกิโลนี่
อีอันปีขีดยังหอย
อ๋อแต่เอง โอ้ในวันละ2 ขีดโอ้นี่เยอะแยะเนี่ย โลหนึ่งก็ไม่ใช่ธรรมดาเนาะเป็นถุงเลยเลย
คือมันไม่อัน
นี่
ไงได้บ้านมากะโล
ตกอะไรเนาะลืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปดูทางนู้น โน่นมีคนเก็บทางนู้นอีก โลบุโรย ใครๆแต่โรงแก๊บไอ้เด้ามือตะกิโลแบบนั้นเก็บ ฮะ สวิตเนาะ อย่าทนุ่มแกครับกาวไว้ เตโชไอ้กีลือเฮ้ยแต่คลิกชม
คลิกชมเลยคลิก
จะไปประมาณไงบ้างมันกิโล
บุญจำไง
โอ้ย
กิโล
เก็บ5 วันได้กิโลหนึ่ง
400
โลละ400ถ้ามันชื้นๆมันจะหนักหน่อยใช่ไหมนี่อันนี้มันเหี่ยว
ตากก้อน
ฮะ
ตากก้อนขาย
อ๋อต้องเอาไปตากก่อนโอ้
เอาไป
เป็นกระสอบปุ๋ยมั่งงั้นนะ
ครึ่งกระสอบ
ครึ่งกระสอบ
ครึ่งกระสอบปุ๋ย
โอ้ก็จะได้เนาะ
โลที่ร้อยโลวันมากิโล
โลกิโลให้
นี่มันมากิโลที่
อะไรกี่รับตี
ปงเอ็ด ทะเล
อ๋อ
ที่มารับจริง เตรเองเตรเกิดบอกเกิดเบกเอง เอ็ดเดอร์ตัวรับอยู่มู
สรอยมีแต่ระอะไรเลยรูบันตรามีนของ
เตรกันครั้งลูกปุกี้ได้แบบโนโน ปุเอเธอร์ก็ตะโนนโน
ก็อาชีพเลยนะ อาชีพเสริม อ๋อเขาเรียกดอกนางนวล ดอกนางนวล รสชาติมันเป็นยังไง มันหอมไหม
มันหอม นี่คือตัวได้สำลีน่ะ
อ๋อ ได้สำลี
มันนิ่ม
อย่า
ไอ้เป็นวงกลมที่จะมีไส้น่ะ
เออ
นั่นแหละ ที่เธอหนุ่มเส้นตรุษจีนโอ้ยเนี่ย
មានទឺផយរួយ
មានហើយនោះគឺនោះ
อ๋อ ខ្លាចតែមានមកទៅជាមុនពីកំប៉ុង
ជិបស្មៅកំបាន អាចាស់ក៏គេមិនយួរ
อ๋อ
ដេះវិញដល់ពីកំបាន
ក៏អាយុទៅហាសិន
ចា ហាលងក្របនេះលង លក្រប
ចាស្រាល 1 គីឡូហៅមកថងជីទៀត
ហមក៏តែ
មែនណា
លងក្របអស់ណា។